และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ อันนี้ก็กึ่งประมาณหินภูเขาไฟหรือประมาณเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บดากเจ็บดากเจ็บดาก แค่นี้ กรมป่าไม้เอ้ยจังไดก็มารีดลาดยางให้เขาเจ้าแหน่ถอน อ่าสองเลน อืม อึ๊บอึ๊บ แล้วแล้วเราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วโอ้ย ถึงสักที ถึงสักทีครับถึงสักที อืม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  เนี่ยทางเข้าหมู่บ้านสุดยอดเลย เบิ่งเปียง <laughs> สุดยอดอีหลี <laughs> สุดยอด <laughs> แล้วก็เป็นสองเลนต่อ ก็บ่เข้าใจว่าสิเฮ็ดสองเลนเฮ็ดหยังแต่บ่เข้าใจ ก็จักคือเฮ็ดเต็มโลดซะเดะ นี่ไหมเออ อึ๊บ ถึงแล้วป่าข้าวหลาม เนี่ยหมู่บ้านเขาเจ้า หมู่บ้านเขาเจ้าเป็นแบบเนี้ย เบิ่งเอาพี่น้อง น่าอยู่เด้ถ้าขึ้นมาอยู่แล้วน่าอยู่ แต่ว่าตอนขึ้นนี่ติ ลองเป็นหน้าฝนเบิ่งเลยอีแม่เอ๋ย ปกติแถวนี้ฝรั่งย่างสวนซานสวนซานเด้ ตอนนี้บ่มีฝรั่งแล้วแต่โควิดมัน นี่คือสิแม่นบ้านผู้ใหญ่บ้าน บักใหญ่ ตะกี้ข่อยมานี่สะพานเส้นนี่หักเด้หักเคิงเลยแหละอันนี้เขาเฮ็ดใหม่ตัวน่ะ มันมาฮอดบ้านไปแล้ววะ มันจะมีโฮมสเตย์อยู่ฝั่งพุ่น โฮมสเตย์เด็กฝรั่งเขามานอนเล่นน้ำ ขึ้นภูเขาเดินป่า โอ้ย มาฮอดไส น่าสิยังบ่ทันได้มาเด้ฉันว่า สงสัยกูสิได้นอนค้างซะแล้ววะคืนเนี่ย เออ จอดไหนได้วะเนี่ย จอดแทรกนำเพิ่นก็ได้ อย่าถอยมาตำรถข้อยเด้อ บ้านนี้บ่ บ่มีเครื่องเสียงดอกบ้านเนี่ย บ่มีไฟฟ้า